I picture something, it's beautiful. It's full of life and it is.
เมื่อกี้
อะไรจ๊ะ
นี่เจออีกแล้ว
บ้านหมา
บ้านหมาน่ะน่าสนใจไหมล่ะ
แต่ว่าเขาก็มีเสื้อคนอยู่ด้วยนะมันจะเกี่ยวกันยังไงไม่รู้นะ
เออ เฮ้ย เออเข้าไปดูข้างในไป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 เลย
อ่ะ
ว้าว โอ้ยหอมจังเลย
And the joy it brings makes me feel good. And when I feel good, I sing.
โอ้ลูกี้ดูสิ
จ๋า
สวัสดีค่ะ
นี่เลยเลยไม่รู้เลยว่าคนหรือหมาอันนี้อันนี้เป็นของของคนหรือหมาคะ
ตกลง
เอ่อเป็นรวมกันค่ะก็คือจะเป็นของน้องหมาแล้วก็ของคนนะคะ
เนี่ย อ๋อเหรอ แล้วชุดไหนคะที่เป็นชุดสำหรับคุณแม่กับคุณลูกเนี่ยค่ะ
เอ่อก็จะเป็นชุดเนี้ยค่ะแต่จะเป็นสีพาสเทลอะค่ะ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ใช่ก็จะมีทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียค่ะจะเป็นกระโปรงอันนี้จะเป็นผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะที่น้องใส่แล้วก็คือจะไม่ระคายเคืองมันก็คือมันจะนิ่ม
อ๋อ อ๋อแล้วก็เหมือนจะไม่ร้อนด้วย
อ่าใช่ค่ะเป็นผ้าใส่สบาย
Heart flies together. Together. If food is
มีอ c เซสซอรี่ก็เยอะนะคะเนี่ย
ๆใช่ถ้าอันนี้จะเป็นอ c เซสซอรี่อะค่ะของน้องหมา
อ่านี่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 ลูกกี้
อันนี้จะเป็นหมวก
ขา
เอาเลยเอาเลยเอาเลยนี่น่าสนใจ
ไหนคะ
ถ้าอันนี้จะเป็นหมวก
มากอ่ะ
อ๋อ
ค่ะเป็นหูกระต่ายแล้วก็ใช
หูกระต่าย
ลองลองล่อง
แ
อ่ะลอง
เรา
ล้วก็จะมี
นะคะ
ต้องลองโอ
กระเป๋า
เคเป็นไงคะ
เป็นยังไงคะ
ตึงตึงตึง
Joy it brings makes me feel good. And when I
อันนี้จะเป็นชุดกะลาสีแต่ถ้าทอ
รู้สึกว่า เสื้อผ้า ตัดค่อนข้างเนียบมากเลย
ใช่ค่ะส่วนมากจะเป็นเอ่อผ้า cotton นะคะร้อยเปอร์เซ็นต์ที่น้องใส่แล้วก็คือว่ามันผ้ามันจะไม่แข็งเกินไปอะค่ะ
เหรอคะ
We've got some life to bring. We've got some joy in this thing. Come on along, I know you really wanna feel our song.
ของคุณลูกผ่านไปแล้วของคุณแม่นี่พวกอ c เซสซอรี่แล้วจะมีชุดอะไรสไตล์ที่แบบตอนนี้กำลัง
นี่
เอ่อถ้าของคุณแม่ก็จะเป็นพวกเอ่อ
อินเทรนด์เหมือนกัน summer แบบเนี้ยค่ะ
ก็จะเป็นอันเนี้ยค่ะอ c เซสซอรี่ก็จะเป็นพวกสร้อย
อืม
อันนี้จะเป็นชุดน้องหมา
อ๋ออุ้ยโอ้นี่ของน้องหมาเหรอคะเนี่ย
เนี่ยค่ะ ใช่เอ่อใช่จะเป็นของคนค่ะคือแต่ทำเป็นรูปน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นของคน
อ๋อ
ใช่อันนี้เป็นงานทำเอง
แต่ทำเป็นรูปน้องหมาอุ้ยแต่ น่ารักมากเลยนะคะ
ค่ะ
ใช่
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
<laughs> อันนี้จะเป็นงานทองเหลืองค่ะ
เป็นรูปน้องหมาค่ะเป็นงานทองเหลือง
ใช่ทำเอง
และ summer นี้เทรนด์ไหนมาแรงคะเนี่ย
นี่ค่ะ
อืมถามว่า <laughs> มันก็จะเป็นเน้นเสื้อผ้ามากกว่าค่ะ
อืม อืมอ๋อ
เน้นเสื้อผ้าคนที่แบบผ้าสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือใส่แล้วไม่ร้อน
อืม
ค่ะ
พูดถึงไม่ร้อนนะคะเดี๋ยวให้คุณแม่เขาพาคุณลูกช้อปปิ้งอีกสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะพาไปคลายร้อนจิบเครื่องดื่มเย็นๆกันค่ะ
<laughs> ได้
Can you feel, can you feel, can you feel the joy that it brings? If you can feel the joy, then you should let yourself sing.
โอ้หนูกีอากาศมันร้อนใช่ไหม
นี่เลยค่ะพี่นันขาร้อนๆแบบนี้มันก็ต้องคู่กับเครื่องดื่มเย็นๆ ประเภทสมูทตี้ แล้วก็ถ้ามาที่นี่นะคะ The Circle ราชพฤกษ์ก็ต้องแนะนำร้านนี้ค่ะ Sweet Aholic
ดูแววตาพี่สิดูแววตาพี่สิเออเริ่มเป็นประกายแล้วค่ะ
เริ่มเป็นประกายอ่ะแต่ทีนี้ ที่มีเมนูอะไรเด่นอร่อย ก็ต้องนี่เลยค่ะ ท่านนี้เลยพี่เชอรี่
อ้าวค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหกำลังร้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตน
ค่ะ ร้อนมาก
ใช่ วันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะเนี่ย
ต้องให้แนะนำแล้วพี่แนะนำ
ค่ะ อันนี้เราจะแนะนำเลยนะคะว่าเราเป็นร้านชื่อ
ค่ะ
Sweetaholic นะคะขายเป็นผลไม้ไทยๆนะคะใช้ผลไม้สดเลยนะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
คะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ แนะนำนะคะจะเป็นเอ่อมะม่วงปั่นค่ะ
อืม
เออ
ตอนนี้หน้าเทศกาลมะม่วง
มะม่วงปั่นอ่าช่วง
ใช
ด้วย
นี้มะม่วง่เยอะ
หน้าร้อน
นะคะ
ค่ะ
มะม่วงเยอะ
ค่ะสำหรับคนที่ชอบออกเปรี้ยวหน่อยนะคะ จะเป็นสตรอเบอรี่ปั่น
อ่า
อ๋อค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็สดชื่นก็จะมีแตงโมแคนตาลูปค่ะ
อ๋อเป็นผล
แล้วเรา
อ๋อ
ไม้แบบเย็นๆหน่อย
ใช่ค่ะเย็นๆเป็นผลไม้ไทย
ถ้าเกิดคนมาที่นี่นี่ต้องสั่งเมนูอะไรคะ
ๆค่ะ Mango Mania ค่ะ
อ่าร้านเป็นแบบว่า outdoor ด้วยดังนั้นก็คือพาน้องหมาเข้ามานั่ง
ใช่ค่ะเอาดอ ได้ค่ะได้เลยค่ะ
ชิลๆเลยแหละ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราต้องทดลองสั่งซะหน่อยมาแล้วค่ะพี่นันขอ
ชิลๆ
โอ้โหหน้าตาแบบว่า
อนุญาตแบบว่า กำลังเหงื่อแตกซิก
ร้อนๆเลยนะเอ้ยแต่ว่าคุณน้องไม่ต้องสงสัยนะคะอันนี้ไม่ใช่ของคุณพี่ค่ะ
ค่ะ อ๋อคุณพี่จะ
เอาก็
คุณน้องนึกว่าคุณพี่จะแบ่งของน้องเนี่ยค่ะ
ของลูก เอาไม่ค่ะไม่ค่ะแบ่งให้ลูกนิดนึงวันนี้อากาศเย็นๆให้เขาลองเออ
อากาศร้อนๆสิ
อากาศร้อนๆอ๋อมุกค่ะมุกค่ะ
เออ โอ้โห
Said I don't wanna suffer, but she told me she had nothing to offer no more.
รสชาติก็คือเป็นรสของสตรอเบอรี่สดจริงๆมันก็จะมี texture ของวุ้นที่แบบนุ่มๆลื่นๆนะคะเหมือนจะเป็นขนมหวาน
อืม อ๋อ ของของพี่นะคะนี่คือพอดูดไปเนี่ยนะคะมันจะมีแบบมะม่วงค่ะรสชาติของมะม่วงนะคะ
อืม อืม ค่ะ มะม่วงมะม่วงเลย
แบบมะม่วงมะม่วงจริงๆค่ะเพราะว่ามีเป็นชิ้นๆตอนๆให้เห็นเลยนะคะเนี่ยค่ะเออมะม่วง <laughs> เอาเหรอ
มะม่วงไม่ใช่ปลาร้า อืมมาเป็นตอนๆ
<laughs> มะม่วงค่ะเป็นชิ้นๆเลยค่ะแล้วก็มีวุ้นนะคะได้รสชาติแบบว่ากลมกล่อมมากค่ะ
Now that I know that I did not, I didn't know, now that I know.
จ้ะอันนี้ก็นะคะก็จะเรียกว่าซาแมงโก้
จ้ะ ซาแมงโก้อะ
ค่ะก็คือเป็น
เป็นอะไรบ้างอาจารย์หนูอันนี้
สาคู
เป็นสาคู
ค่ะกับ mango คือมะม่วงนั่นเอง
อันนี้เดี๋ยวคุณน้องใช่รสชาติหอมมากค่ะแล้วก็จะออกเปรี้ยวๆนิดๆแต่ว่าหวานมากกว่าอืมแล้วก็กลิ่นกลิ่นนี้ชัดเจนมากมะม่วงมะม่วง
ก็ ใช่ นะคะก็สำหรับท่านใดที่อาจจะชอบทานข้าวเหนียวมะม่วงนะคะหรือว่าสาคูแคนตาลูปก็ลองมาชิมซาแมงโก้ที่ร้าน
อืม ลองเปลี่ยนดูบ้างอ่านะ
อ่า Sweet Aholic นี่แหละค่ะ
เป็นรสชาติที่แปลกใหม่
อืมนะคะ ถ้ายังไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะ ก็สามารถมาได้ที่นี่
ค่ะ ใช่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคืออยากพาเจ้าตัวน้อยเนี่ยมาเที่ยวด้วยก็มาที่นี่เลย
ค่ะ
เพราะว่าสามารถที่จะเอาลูกๆสุนัขเนี่ยนะคะ มาเดินเล่นด้วยได้ค่ะ
ค่ะที่นี่นะคะ The Circle ราชพฤกษ์นะคะค่ะสำหรับนะคะผู้ที่อยากจะให้เราไปชิมอาหารที่ไหนเครื่องดื่มอร่อยอร่อยเย็นๆนะคะหรือว่าจะให้หนูกี่แล้วก็พี่นันพาไปเที่ยวนะคะก็ส่งข้อมูลเข้ามาได้ค่ะที่ Facebook ของเรานะคะกินดื่มเที่ยวกับคมชัดลึกทีวีค่ะ
ค่ะ คมชัดลึกทีวีค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะพี่นันนะคะ
อ้าวหมดแล้วเนาะ
ก็ต้องลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
And I sat down.